มึงจะพูดอะไรอะ กลับบ้าน
ในเมื่อไม่มีหลักฐานก็ดีแล้ว เดี๋ยวเราเอามันไปทิ้งไว้ท้ายป่าหลังถ้ำนั่น
นี่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วนะ แต่เป็นหน้าที่ของท่าน
อย่าให้เด็กนี่ ได้ใช้อำนาจอีก
ลาจากไป จากคนชิดใกล้
เมื่อตายแล้ว ก็ต้องให้ท่านยมโลกตัดสินสิ
ไม่ ผมจะกลับบ้าน
พวกนายทำผิดต่อนาวินใช่ไหม
วิญญาณนั่นยังไม่ตาย เพียงถอดจิต
ผมเป็นมนุษย์ ผมเป็นมนุษย์ ผมเป็นมนุษย์
เขาทำก่อนดีกว่า